กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นสุริยุปราคา ฝันเห็นสุริยคราส สุริยุปราคาหรือสุริยคราส คือปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลก โคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน เงาของดวงจันทร์จึงทอดลงมาบนโลก ทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์มืดลงชั่วเวลาหนึ่ง ถ้าหากว่าในความฝันของคุณนั้น คุณได้ฝันเห็นสุริยุปราคาหรือสุริยคราส คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองจะได้รับความสุข ถ้าคุณเจ็บป่วยไข้ อาการนั้นก็จะหายในเร็ววัน หรือถ้าหากว่าคุณมีหนี้สิน ก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ การฝันเห็นสุริยุปราคาหรือสุริยคราส จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดี เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นสุริยุปราคาหรือสุริยคราส ได้แก่ 07 08 77 077 707 708